สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ GRAAZIP รายการจิบ GRAAZIP อยู่ข้างหูคุณ แล้ววันนี้เรามาแปลกนิดนึงเพราะว่าคลิปนี้เราแม่งมีสปอนเซอร์ และสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ก็คือ นี่ ไม่ใช่ลาซีก แต่เป็นซันซีกเอ้ย ไม่ใช่ลาซีก แต่เป็นซันนี่ ก็เรื่องของเรื่องเลยเดี๋ยวก็คือในคลิปที่ผมได้ทำการรีวิว การอัปเกรดคอมของผมไปนะซันนี่เนี่ยเขาก็เลยทำการสปอนเซอร์ให้ผมเพราะว่าเขามี keyboard ที่เขาไม่ใช้กันเลยเฮ้ยเพื่อนกูมี keyboard ที่มึงไม่ใช้ถ้ามึงอยากได้มึงมาเอาที่ร้านกูเลย กูก็เลยเอามาแบบนี้นะซึ่งนี่ก็จะเป็น keyboard ยี่ห้อ GRAAZIP อาร์ เค เอ็กซ์ หกสิบสอง นะโดยที่ keyboard ตัวนี้ก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สีนะซึ่งสามารถที่เปลี่ยนโหมดได้ตามนี้เลยกดนี่แล้วก็กดนี่นะใช่นี่ก็จะมีโหมดประมาณนี้ปึ๊บปั๊บอย่างอันนี้เลยก็โหมดที่หนึ่งก็เป็นไฟปกติ โหมดที่สองก็จะเป็นไฟแบบว่ากระพริบได้ โหมดที่สามก็จะเป็นไฟแบบว่าต้นคริสต์มาสอะไรประมาณนั้นแบบที่สี่ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสแต่ช้าหน่อยแล้วก็แบบที่ห้าก็จะเป็นต้นคริสต์มาสแบบวิบวับแล้วก็แบบที่หกก็จะเป็นต้นคริสต์มาสแบบเส้นเดียวแล้วก็แบบที่เจ็ดก็จะเป็นต้นคริสต์มาสแบบชนกันแล้วก็แบบที่แปดก็จะเป็นต้นคริสต์มาสแบบไล่ระดับแล้วที่เก้าก็จะเป็นแบบไม่มีหาเลยเลยแต่กดแล้วมันก็จะมีไฟนะแล้วก็เอ้ยกูกำลังจะบอกว่ามันปิดไฟไม่ได้แต่กูลืมไปมึงสามารถกด เอฟ เอ็น แล้วก็บวกกับตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย ปัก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 เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผู้ปิดปึ๊ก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 แล้วก็นี่ก็จะเป็น keyboard Mechanical Keyboard blue swith นะครับแปดสิบเจ็ด คีย์นะหรือถ้าเทียบกันก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะเป็น keyboard ที่ใช้งานได้ด้วยแล้วก็เล่นเกมได้นะถ้าเป็น keyboard หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำงานยากนะเวลาผมใช้โปรแกรม DaVinci Resolve เพราะว่าเวลาที่ผมใช้โปรแกรม DaVinci Resolve เนี่ยผมจะต้องใช้พวกปุ่ม Home End Delete หรือว่าอะไรพวกนี้ในการทำงานมันจะง่ายกว่า รวมไปถึงการใช้ปุ่มลูกศรพวกนี้ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีมันก็ทำงานยากอะนะแล้วด้วยความที่ว่าเจ้า keyboard ตัวนี้เนี่ยเป็น keyboard Mechanical blue switch เพราะฉะนั้นแล้วเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะลั่นมากๆนะแต่ผมได้ทำการทดลองแล้วเวลาเราเล่นเกมไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยแล้วก็ใช้เจ้า keyboard บ้าเดี๋ยวก็เสียงเข้าไม่ได้มากนักผมก็เลยเข้าไปซึ่งก็คลิปหลังๆน่าจะคลิปตั้งแต่ช่วงไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันคลิปตั้งแต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ผมเริ่มใช้ keyboard ตัวนี้ในการ อัดคลิปแล้วนะซึ่งก็ถือว่าใช้มาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเสียงมันดังกำลังพอดีนะเดี๋ยวเราจะมา test เกมนี้ด้วยกันเล่น จี ที เอ กันนะว่าเสียงมันจะออกมาในลักษณะไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าฟังจากเสียงในคลิปนะตอนนี้ที่เข้าไมค์วันนี้คุมาก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าด้านนอกที่ผมได้ยินจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นอีกทีก็จะเป็นเสียงผ่านตัวกล้องที่ผมได้ทำการ บันทึกไว้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการ test ในการไปแข่งใน ไอ โอ เอส Car Meet นะครับ เพื่อเอารถด้วยอะไรด้วย แล้วก็มันเป็นการแข่งรถนะ เพราะฉะนั้นผมจะกดแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาค่อนข้างถี่ ซึ่งมันก็น่าจะดีที่สุดในการที่จะทดลองเสียง keyboard อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ เกี่ยวกับเป็น Street Race Pack at two Ratio อะไรก็ไม่รู้นะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่าเราจะเล่นแล้วก็เสียง keyboard มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอาเสียง keyboard ผ่านเจ้ากล้องตัวนี้แหละมาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคโดยที่รถที่เราจะเลือกเราจะเลือกเป็น Casio จี ที เอฟ เอ่อมันคืออะไรไม่รู้ โอเค เอาเป็นว่าเลือกรถดีแหละ แล้วเราก็เริ่มเลยเราจะเน้นไปที่เสียงอันนี้นะ โอเคเลยหลังจากนี้ผมจะเงียบแล้วก็ฟังเสียง keyboard จากกล้องแล้วกันนะว่าเสียงมันเป็นยังไงนะสำหรับ blue switch ของเจ้า GRAAZIP ตัวนี้ที่ซันนี่เป็นคนสปอนเซอร์นะ โอเคฮะแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ keyboard GRAAZIP ของเรานะกับเกม จี ที เอ แบบนี้นะ เอาว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเราดูไว้เจอกันบ่อยในคลิปหน้าแล้วว่าผมจะมาเล่นเกมอะไรก็เอาง่ายๆคลิปนี้ก็คือแม่งผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรเหมือนกันก็คือหมดเอาง่ายๆหมดมุกอ่ะหมดมุกจะลงคลิปกันเลยเรามารีวิวคีย์บอร์ดซันนี่สปอน GRAAZIP ดีกว่านะเอาเป็นว่าถ้าใครแบบว่ามีเกมอะไรแนะนำพวกผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเรื่องเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ